สวัสดีครับทุกคนครับผม ToppJirayut นะครับ ก็วันนี้เตรียมพร้อมที่จะมาวิ่งนะครับ Bitkub Fantastic Run เป็นงานเฉลิมฉลองครบรอบ 4 ปีของ Bitkub ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดในธีมที่เราเรียกว่า Exercise to Earn ก็จะมีวิ่ง 5 กิโลกับวิ่ง 10 กิโลวันนี้นะครับ ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากนะครับ แต่วันนี้ต้องทำให้ได้ วันนี้จะวิ่งให้ครบ 5 กิโลให้ได้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ 3 2 1 วันนี้จะวิ่ง 5 กิโลนะครับจะดูว่าจะวิ่งถึงไหม ทีม Bitkub กำลังตามเขาท้ายขบวนนะครับ ลุยเต็มที่ครับวันนี้ วันนี้คนมาเยอะมากนะครับ มาวิ่งกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Bitkub เนี่ยจัด Exercise to Earn นะครับ วิ่งและได้เงิน <laughs> เป็น part ของ Web3 Application นะครับ เราสามารถที่จะ learn to earn นะครับ เรียนแล้วได้เงินนะครับ listen to earn ฟังเพลงแล้วได้เงิน วันนี้เนี่ยเราจะมา exercise to earn กัน เพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะครับพัฒนาวงการออกกำลังกายนะครับ ผมต้องทำเวลาแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ขอรถลงพยาบาลรถพยาบาลแล้วครับยังไม่ถึงหนึ่งรอบ เอาพี่สำรวยยังไม่ได้หนึ่งรอบ นี่ที่ Bitkub เรามีรางวัลชุดสวยด้วย
สีเงินกลมๆเข้าเครื่องนะคะ
อ้าว <laughs> อ้าวคุณลินของเรานะครับ อยู่นี่ เฮ้ยทำไมช่างกล้องฟิตจัง <laughs> ช่างกล้องไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ยช่างกล้องแอบวิ่งทุกเช้าหรือเปล่าช่างกล้อง
ปกติก็วิ่งเหมือนกันครับ
อ๋อนี่จะวิ่งกับผมจริงๆ5 กิโลเนี่ยช่างกล้องมีขวดน้ำ Bitkub ด้วย อ้าว พี่บิดตูน สวัสดีครับทีมงานบิดตูนนะครับก็มาวิ่งด้วย โอ้โห อันนี้ทีม Bitkub นะครับทีม Bitkub ไม่ได้ครับเราห้ามแพ้ช่างกล้อง โอ้โห พี่คนนู้นฟิตมาก วิ่ง sprint ครับ อ้าวมีคนขี้โกง พี่ take shortcut ครับนี่แต่สองคนนี้วิ่งจริงจังมาก นะครับไม่ยอมแพ้เลยครับสองคนนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวทำไมช่างกล้องคนนี้ฟิตมากแล้วช่างกล้องคนนี้ทำไมไม่วิ่งครับ อ้าว ช่างกล้องเรา นี่เขาทำอะไร มีร่ม Bitkub ด้วย
ฮะสแกน checkpoint
Checkpoint checkpoint
สวัสดีครับผม
ครับ อ้าวมีช่างกล้องสอง
ไม่คิดว่าพี่ Bitkub จะใช้งาน CEO หนักขนาดนี้
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จัด
จะต้องให้มาวิ่งด้วย
Exercise to Earn ของประเทศไทยนะครับ
เมื่อคืนก็เลยจัดรองเท้า STEPN มาหนึ่งคู่
โอ้โห โอ้โห
โดนไป 30,000
สุดยอดเลย เพื่องานนี้งานเดียวนะครับ
เพื่องานนี้งานเดียวครับ
ลงทุนซื้อรองเท้าใหม่ 10 โลชิดขวาแล้วครับงั้นเรา 5 โลดีกว่า แล้วเจอกันครับ 10 กิโล วันนี้ผมขอ 5 กิโลพอ หมดไปแล้วครับ 2.5 กิโลนะครับ หมดไปแล้ว 1 รอบดูซิช่างกล้องเราจะไหวไหม <laughs> โอ้โหเรามีกองเชียร์เยอะเลยนะครับ มีทีมนมเย็นมาด้วยนะครับทีมนมเย็น 90 นาที โอ้สุดยอด สวัสดีครับทีม Bitkub ห้ามแพ้นะครับทีม Bitkub สงสัยต้องตื่นมาวิ่ง บ่อยกว่านี้แล้ว ต้อง บอกให้พนักงาน Bitkub ทุกคนนะครับ ใส่เข้าไป KPI ว่าต้องมา exercise to earn ทุกวันโอ้ Bitkub นี่ใช้งาน CEO หนักมาก ไม่ได้ครับ ลูกค้ามาวิ่งเราก็ต้องวิ่งครับ แต่พี่ก้องฟิตจริง ยังไม่เห็นพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านเลยวิ่งกี่กิโลครับวันนี้
10ครับ
โอ้โห
แต่ซ้อมมา3
ผมวิ่ง10 กิโลเลยนะครับวันนี้แต่ซ้อม3 กิโลโอ้โห นี่ brand ambassador ของเรา จัดเต็มมากครับวันนี้4 กิโลแล้วครับ เหลือกิโลสุดท้ายอย่ายอมแพ้ มีน้ำอยู่ข้างหน้า แวะกินน้ำไปหน่อยไหมครับ แอบพัก ก่อนถึงเส้นชัย เราต้องช่วย แจกน้ำอีกนิดนึงครับจะถึงแล้วอีกนิดนึง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
พร้อมไหมครับช่างกล้องพร้อมครับพี่พร้อมนะครับ เริ่มเลย รอบสุดท้ายเราต้องเร่งความเร็วกันหน่อย รอบสุดท้ายแล้วจะถึงแล้วครับ สู้ๆครับสู้ๆเราต้องคิดท่าเข้าได้เท่หน่อย เข้าท่าไหนดีครับ ท่าไหน นี่ เข้าครับ
และนี่ครับคือนักวิ่งที่ดูดีที่สุดนะฮะดูมีสง่าราศีที่สุดในงาน
เข้าครับเข้า
นี่คือนักวิ่งที่รู้เลยว่าสุขภาพดีออกมาจากจิตใจภายใน
โอ้โห
และคุณท็อปกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยนะคะกล้องทุกกล้องสื่อมวลชนทุกสื่อเชิญค่ะ
สุดยอดเลย นี่ครับ ช่างกล้องของเรา วิ่งกับผมมาด้วยกัน5 กิโลถือกล้อง
แต่ตอนนี้ครับ
10K
อันดับหนึ่ง 10K มาเรียบร้อยแล้วครับผมอยู่
เรา โอ้โห
41 กว่า
โอ้โห 41 นาที
ใช่แล้วอันดับสอง
10 กิโล ทำไม 10K เขาถึงพร้อมกับผม 5K เลยเนี่ยเท่ากับเขาวิ่งเร็วกว่าผม2 เท่านะครับสุดยอดมากครับ5 กิโลใช่ไหมวันนี้
แกนแล้วที่สำคัญนะครับเรามี NFT พิเศษสำหรับงานวันนี้
ไหนวันนี้วิ่งกันกี่กิโลครับ 0 กิโล
ต้อนรับก่อนครับบอกไม่ไหวแล้วครับดูสภาพพี่ของเมื่อกี้ก่อน
ครับขอบคุณครับ โอ้โหนี่ครับนี่ CEO นะครับ Bitkub Exchange ของเราถึงแล้วนะครับเข้าเส้นชัย สุดยอดครับครับ ชุดนี้คุ้นๆนะครับทุกคนชุดนี้เหมือนใครเลยครับชอบใส่ทุกวันเนี่ยคุ้นมากครับชุดนี้ เจ้าหญิงมาแล้วครับเจ้าหญิง เจ้าหญิงเรา โอ้โห นี่เจ้าหญิงเราถึงแล้วครับ5กิโล โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด10กิโลของสุภาพสตรีนะครับสุดยอด
เอารางวัลไปถัวเหรียญครับ
เจ้ารางวัล สุดยอดเลยนะครับโอ้โหวิ่งครั้งแรกหลังโควิดเลยนะครับ นี่ใครถึงแล้วก็จะได้เหรียญรางวัลนะครับ Bitkub Run
เราก็น้อง
คุณบอย
สวัสดีครับโอ้โห
มอบรางวัลครับมอบรางวัล
มอบรางวัล
นะครับพิธีมอบรางวัล
มอบรางวัลครับ
นะครับนี่ Bitkub เราอีไฟแนนซ์ไทยเลยเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่มาวิ่งกับเราวันนี้โอ้ขอบคุณมากขออนุญาตนะครับ
เป็นไหมนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ อ้าว นี่ครับตัวแทนผู้บริหารผู้หญิงเรา 10 กิโลวันนี้นะครับคุณปานนะครับ Deputy CEO นะครับครั้งแรกไม่ได้แล้วครั้งที่แล้วครั้งหน้าห้ามแพ้ เราต้องลง 10 กิโลเหมือนกันโอ้โหทุกคนวันนี้สุดยอดเลยครับวันนี้วิ่งกี่กิโลครับ 5 กิโลนะครับ Bitkub Icon ยินดีด้วยครับ Bitkub Icon เรา นี่ยินดีด้วยครับ
อนาคตเลยนะเนี่ย
แต่งตัวอย่างนี้รู้เลยครับนักวิ่งวันนี้วิ่งกี่กิโลครับ โอ้โหนี่ได้รางวัลด้วยสุดยอดมากครับ5กิโล20นาทีเรา5กิโล40นาที2เท่าของน้องครับ หาอยู่ตั้งนานตอนวิ่งนี่ตามไม่ทันเลยฟิตมากวันนี้พี่ก้องมาวิ่งกี่กิโลครับ
10 กิโลครับคุณน้อง
10 กิโลวิ่งบ่อยไหมครับ
ชวนมาเพิ่งซ้อมได้7 วัน
โอ้ซ้อม7 วันนะครับสุดยอดครับครั้งหน้าเดี๋ยวต้องเจอเท่าไหร่ครับ20กิโล40กิโล Bitkub มาราธอน
ชวนนะเราจะมา อ้าว
ขอบคุณครับพี่ก้องยังครับนี่ครับคนสุดท้ายคือใครรู้ไหมครับคนสุดท้ายเนี่ยเป็นคนที่วิ่งมากับผมตลอด5กิโลไม่เหนื่อยเลย นี่ จะลืมช่างกล้องของเราได้ยังไงครับ ช่างกล้องคนนี้วิ่งไม่หยุดนะครับอยู่กับผมตลอดแถมถือกล้องด้วยนะครับนี่คนที่สมควรได้ที่สุดครับวันนี้ยินดีด้วยนะครับช่างกล้องของเรา
ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดข้างหน้านี่10กิโลนะครับ ต้องตามผมตลอด10กิโลนะครับอย่าลืมไปแอบฝึกมาก่อนนะครับโอ้โหสุดยอดครับช่างกล้องของเรา วันนี้ costume สุดยอด วิ่งกี่กิโลครับวันนี้
วิ่ง5โลครับ
5กิโลชุดนี้หนัก5กิโลก็วิ่ง5กิโลที่1นะครับของ10กิโลนะครับชื่ออะไรครับวันนี้
ตู่ครับ
พี่ตู่นะครับได้รางวัลที่1ของเรานะครับ10กิโลนะครับ first place โอ้โหสุดยอดจริงๆเฮ้ จบกันไปแล้วนะครับ Bitkub Fantastic Run ครบรอบนะครับ4 ปีของ Bitkub หวังว่าปีที่ 5 ปีหน้าเนี่ยนะครับงานเนี่ยจะจัดเป็น Bitkub Marathon จะไปฝึกมาก่อนนะครับ วันนี้ลูกค้าทุกคนมาร่วมกันเยอะมาก เป็นครั้งแรกที่เราจัดนะครับ Exercise to Earn ซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันใหม่ของ Web3 นะครับ Web3 Companies ที่จะใช้ Tokenomics เข้ามาเพื่อที่จะเพิ่ม engagement ระหว่างนะครับลูกค้ากับแพลตฟอร์ม เป็น business model ใหม่นะครับของโลกอนาคตที่เราจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะเรียกว่า X to Earn นะครับและนี่ก็คือหนึ่งใน X to Earn นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับนะครับจบไปแล้ววันนี้นะครับก็สนุกมากๆนะครับ Bitkub ก็จะจัดกิจกรรมใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆทุกคนมีไอเดียใหม่ๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับแชร์ feedback กันได้ว่าอยากจะให้ Bitkub เนี่ยร่วมจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาให้กับนะครับคนไทยทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ฝากติดตาม Bitkub ด้วยนะครับนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ